สวัสดีครับ อยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถ Foton Commendo บี เจ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม วี เอฟ พี เอช ดี อาร์ เอ นะครับ แต่คันนี้ผมขอเรียกสั้นๆว่า Foton Commendo BJ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม นะครับผม นี่ผมขอเรียกแค่นี้แล้วกันเนาะเป็นคำย่อนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น Foton ครับผม นี่ ซึ่งใน channel เราอาจจะไม่ค่อยเห็นรถ Foton รีวิวเยอะบ่อยมากนะครับ ผมรีวิวครั้งแรกก็ประมาณปีที่แล้วนี้เองมั้งนะครับ ที่ผมรีวิว ตัว ที เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง ไปนะครับ ปีนี้มารีวิวตัว บี เจ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม มั่งนะครับ นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวขอ คันนี้ไอ้คันนี้ตอนที่คันนี้ถ้าคนไหนจำได้นะครับ น่าจะเห็นผม ถ่ายคลิปตอนที่รถมันเป็นรถเปล่าๆนะครับ ตอนที่รถแบบ แชสซีเปล่าเลยยังไม่มีกระบะไม่มีอะไรเลยนะครับ ตอนนี้รถก็คือทุกอย่างเสร็จแล้วพร้อมส่งมอบนะครับ ถ้าคนอันนี้เป็นเหมือนเป็น spoil คลิปไปด้วยนะ เพราะว่านะครับคุณเห็นไหม นี่นะครับรถเทรลเลอร์อะไรอย่างงี้ก็เป็นรถที่อยู่ในรายการ renovate รถทั้งหมดเลยนะครับ นี่ผม spoil แค่นี้ บังเอิญมันจอดมาเก็บงานอยู่ตรงนี้เฉยๆแหละนะครับ <laughs> เอาจริงๆ โอเค กลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ นี่ ระบบตัวรถนะครับ เครื่องยนต์ยี่ห้อคัมมิน รุ่น ไอ เอส ดี อี สองหนึ่งศูนย์ สามศูนย์ นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ หก สูบเนาะ นะครับ ถ้าคนไหนอยากดูคลิปรีวิวแบบละเอียดนะก็ไปดูได้ที่คลิปนี้นะครับ ที่ขึ้นปกคลิปอยู่ตอนนี้นะ ก็ไปดูได้เลยนะครับ นี่แรงม้าคันนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าที่ สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด แปดร้อย นิวตันเมตรนะครับ นี่ นะครับ สเปคของเจ้ารถคันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเดินดูรายละเอียดภายนอกก่อน แล้วเดี๋ยวผมมาเริ่มดูจากข้างหน้ากันก่อนเลยละกันนะครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีโลโก้โฟตอนนะครับ เขียน Auman นะ แล้วก็โลโก้โฟตอนตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟ ไฟอย่างนี้เนาะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นไฟ ไฟปลอมนะครับ <laughs> ตรงนี้ เพื่อไว้ตกแต่งให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะ นะครับ นี่ คันนี้จะเป็นธีมขาวน้ำเงินนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ คันนี้ก็จะ อันนี้เป็นกระบะนะครับ กระบะก็จะเป็น เดี๋ยวผมเล่ากว้างความกว้างคูณยาวคูณสูงของกระบะคันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองเมตรสี่สิบห้า สุยาว สามเมตรแปดสิบ สูง เก้าสิบเซนติเมตรนะครับ นี่ สเปคของเจ้าหกล้อคันนี้นะ ตอนมานะครับ รถคันนี้น่าจะประมาณ ยาวยาวรวมหัวเก๋งนะ วงเล็บรวมหัวเก๋งนะครับ ยาวเกือบ แปด เมตร ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยาวประมาณ แปด เมตรนะครับ ตอนนี้น่าจะท่านเหลือ ผมว่าเหลือ หก เมตร <laughs> นะครับ แน่นอนผมว่าตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ หก เมตรนะครับ เจ้ารถคันนี้ อ่านะครับ เพราะว่าคันนี้เราเลื่อนช่วงให้มันสั้นลงนะครับ นี่นะครับ ก็ว่าแล้วทำไมรีวิวแล้วมันมืดๆลืมเปิดไฟนะครับ <laughs> เนาะ นะครับเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะครับล้อก็เป็นล้อกระทะสีเทานะครับผมแล้วก็ดุมล้อเป็นสีน้ำเงิน อันนี้เป็นไฟเลี้ยวจริงๆอ่ะอันนี้ผมลองเปิดไฟฉุกเฉินดูแล้วนะครับ นี่ถังน้ำมันเป็นถังน้ำมันความจุสองร้อยลิตรนะครับนี่ ถังน้ำมันนะ นะครับเดี๋ยวผมผมว่าปีนี้รถเทรนน้ำเงินมันมาแรงแน่นะครับ สังเกตหลายคันออกอู่หลายคันแล้วเป็นสีน้ำเงินสักส่วนส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นะ นะครับ มองข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะมีเขียนอู่ธวัชชัยการช่างตรงนี้นะครับแล้วก็เบอร์โทรอู่แล้วก็ จังหวัดนครปฐมนะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นไฟเบรกไฟเบรกเป็นไฟเบรกเดิมจากโรงงานนะครับอืมตอนมาตอนรถมาก็เป็นไฟเบรกนี้นะครับเนี่ย นี่เนาะ ยางอะไหล่แต่เขาน่าจะถอดออกแล้วนะครับเจ้าของเพราะว่า เพราะว่านี่รถคันนี้ไว้ไว้ขนดินนะครับน่าจะถ้าขนดินไม่ก็ขนหินนี่แหละนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เวลามันดัมเนี่ยดินจะมาติดตรงนี้ผมว่าเจ้าของก็จะถอดออกนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมั้งเนี่ยนะครับตรงนี้ นะ นี่นะครับก็จะเป็นข้างหลังอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับคันนี้มันดูเล็กน่ารักมากเลย นะ <laughs> ครับถ้าเอาจริงๆมันดูเล็กมากอ่ะมันดูสั้นนะครับ นี่นะครับผม นี่ ตรงนี้ก็จะมีติดกันข้างนะครับตรงถังลมบริเวณถังลมกับแบตเตอรี่นะครับมีติดกันข้างแล้วก็มีเขียนว่า ที วี ซี เอาไว้นะครับ อันนี้จะน่าจะเป็นตัวของแผ่นกรองอากาศนะครับผมนี่ นะครับ นี่ รถนะครับ สภาพเป็นอย่างนี้ นี่เนาะ เราลองมาดู รายละเอียดของเจ้าภายในรถกันเลยดีกว่านะครับ โฟตอนจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่า มันจะมีไฟตรงที่ส่อง ส่องตรงนี้นะครับเพื่อ เวลาแบบคนขับส่องมันมืดๆเนี่ยจะได้เห็นบันไดอย่างชัดเจนนะครับผม โอเคเนาะคันนี้ผมขออนุญาตไม่ถอดรองเท้านะเพราะว่า มันมีตัวกันเปื้อนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัวกันเปื้อนรองเท้าอยู่ตรงนี้เนาะ นะครับ โอเคคันนี้ลืมบอกไปคันนี้ผมถ่ายคลิประหว่างการทำรถของเจ้าคันนี้ด้วยนะครับถ้าคนไหน อยากเห็นเนี่ยก็ดูตอนจบคลิปนะครับเพราะว่าตอนจบคลิปผมได้ทำการถ่ายเอาไว้เนาะ นะครับ ขึ้นไปเลย นี่นะครับเอ๊ะลืมบอกไปคันนี้นะครับดัม มีการพ่นสีแบบไทเทเนียมเออนะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูภาพอินเสิร์ต นั่นแหละครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่เมื่อขึ้นมาในตัวรถเจ้าโฟตอนคันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ พวงมาลัยก็แบบเดิมครับ ยังไม่มีแอร์แบ็กเนาะ แต่ถ้าผมได้มีโอกาสรีวิวรถโฟตอนรุ่นนี้ที่เป็นตัวใหม่ที่มันเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ ถ้าผมได้มีโอกาสรีวิว ผมถ่ายให้คุณผู้ชมดูแน่นอนนะครับผม นี่เนาะ อันนี้มันโฉมนี้มันออกมานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง สองพันสิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็เข้าใจได้ในยุคนั้น รถบางค่ายส่วนมากยังไม่มีแอร์แบ็กเลยนะครับ ในยุคนั้น แต่ยุคนี้คือ แอร์แบ็กนี่คือสิ่งที่จำเป็นบ้างนะครับ ระบบถุงลมนิรภัยเนาะ นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์แบบนี้นะครับ นี่ วิทยุโฟตอน นะครับ นี่เป็นอย่างนี้ เกียร์ก็เป็นเกียร์หก speed นะครับผม นี่ เบรกมืออะไรอย่างนี้เนาะ โฟตอนจะดีอย่างหนึ่งคือมันมีที่พักแขนตรงนี้ด้วยนะครับ คนคนขับแบบขับรถอยู่แล้วไม่เมื่อยก็แบบ วางแขนได้นะครับแบบตอนจอดพักไฟแดงเนาะนะครับ ถ้าเจ้าอื่นทำน่าจะดีเหมือนกัน แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะ แต่สำหรับผมผมว่าดีนะแบบ เวลาแบบจอดติดไฟแดงแล้วแบบเอามือมาพักอย่างเงี้ย นะครับ นี่นะครับ พวกเครื่องมือก็อยู่ตรงนี้นะครับ ช่องแอร์ นะ คันนี้นะครับ โฟตอนจะมีแถบผ้าม่านติดมาให้จากโรงงานนะครับ นี่ผ้าม่านก็จะเป็นอย่างนี้ มีแถบติดมาให้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเปิดปิดไฟนะครับ นี่ ไงล่ะ ไฟก็เปิดส่องสว่างในห้อง แต่ผมเห็นหลอดขาว ผมว่ามันต้องมีปุ่ม นี่ไง ลูมนะครับ กดปุ่มลูม นี่ อ้าว รู้อย่างนี้ อ้าว รู้ว่ามีปุ่มนี้ผมจะ ทำไม เนี่ย ไฟสว่างเหมือนกันนะครับ เมื่อเปิดปุ่มลูม ถ้าปิดก็มืดนะครับ นี่ไฟส้ม ตอนนี้คือแบบที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องเนี่ย กับที่ผมเห็นเนี่ยคือตรงกันเลยนะครับ ประมาณแบบที่ผมเห็นตอนนี้เนาะ นี่ผมเห็นจะเป็นประมาณนี้ อ่ะนะครับ โอเค เปิดไฟกล้องเหมือนเดิม นะครับ ถ้าคนไหน เดี๋ยวผม ให้คุณผู้ชมดูตรงนี้แล้วกันเนาะ ถ้าสมมติคนคนขับเพิ่งขับใหม่ๆเนี่ย ไม่รู้ว่าไฟฉุกเฉินเปิดยังไงนะครับ ก็ นี่นะครับ กระดิกขึ้นมานะ นะครับ กระดิกขึ้นไฟฉุกเฉินก็ติดแล้วนะครับเห็นไหม ไฟปิ้งปังปิ้งปังอยู่กับกล้องไม่น่าเห็นนะครับ คันนี้เป็นไฟไฟกระบะตรงที่ติดในกระบะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม นี่เนาะ โอเคนะครับ ถ้าคนไหนสนใจอยาก ต่อรถบรรทุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถดำดำไม่ดำนะ รถเทรลเลอร์ รถพื้นเรียบนะครับ รถรถหัวลากหรือ เอารถมาเพิ่มคานนะครับ รถเอารถเก่ามาทำใหม่ก็ติดต่อเบอร์พ่อผมได้ที่ให้ตอนจบคลิปนะครับ หรือจะเป็น ติดต่อในแฟนเพจหจกอู่ธวัชชัยการช่างหนึ่งเก้าเจ็ดก็ทักได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ในเพจก็จะมีคนคอยตอบอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ถ้าคนไหนอยากเห็นดูอยากคนไหนอยากดูจบคลิปเนี่ยตอนระหว่างการทำรถก็ดูได้นะครับ เพราะว่าคันนี้ผมได้ทำการ ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ ตอนระหว่างรถทำเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย see you again next time.